เด็กยอดอัจฉริยะ ความรู้ความสามารถที่จิตของเขาได้เก็บไว้เมื่อชาติก่อนยังใหม่อยู่ ไม่ได้เลือนหายไป พอฟื้นฟูนิดหน่อยก็คล่องแคล่วขึ้นเหมือนเดิมอีก เพราะเคยสั่งสมมาและคล่องแคล่วอยู่แล้วเมื่อชาติก่อน นับภพนับชาติไม่ถ้วน เช่นสมมุติว่าเมื่อชาติก่อนผู้นั้นเป็นศาสตราจารย์ หรือเป็นอาจารย์มีความชำนาญพิเศษอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เมื่อเขาตายไป และมาเกิดในชาติปัจจุบัน ความรู้และความชำนาญนั้นยังมีอยู่ แต่ที่ต้องลืมไปบ้างก็เพราะภพชาติปิดไว้ แต่เมื่อได้รับการทบทวนหรือกระตุ้นเข้านิดหน่อย ก็เกิดขึ้นมาได้อีกอย่างรวดเร็ว แถมบางคนยังสามารถพูดภาษาต่างประเทศที่ตนไม่เคยเรียนมาก่อนในชาตินี้ได้อีกด้วย หากไม่เป็นอย่างนี้แล้ว ย่อมเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะฉลาดเกินกว่ามนุษย์ทั่วไปได้ มากถึงขนาดนั้น พระพุทธศาสนายอมรับในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด จึงยอมรับเรื่องเช่นนี้โดยสนิทใจ และถือว่า นี่คือธรรมชาติอย่างหนึ่งของมนุษย์ คนเราเกิดมามีอุปนิสัยใจคอไม่เหมือนกัน มีความถนัดไม่เท่ากัน และไม่เหมือนกันเช่น บางคนถนัดทางดนตรี บางคนถนัดทางวาดเขียน แต่บางคนถนัดในทางคณิตศาสตร์ บางคนชอบความสงบ แต่บางคนชอบต่อสู้ชกต่อย แม้สติปัญญาก็ไม่เท่ากัน คือบางคนโง่ บางคนฉลาดเป็นเพียงแต่ว่าจะฉลาดน้อยฉลาดมาก หรือโง่น้อยโง่มากเท่านั้นเอง แต่การที่คนเกิดมาเป็นอัจฉริยะมีน้อยก็เพราะ เพราะว่าอัจฉริยะบุคคลในโลกนี้มีไม่มากนัก และเมื่อตายแล้วไม่มาเกิดเป็นมนุษย์ในทันทีทันใด ไปเกิดในภพอื่นที่คั่นอยู่ในระหว่าง จึงทำให้ลืมความรู้ความสามารถที่เคยมีมาเมื่อชาติก่อนเสียเกือบหมด บางคนไม่ได้สิ่งแวดล้อมที่ดีที่เหมาะสม จึงไม่อาจจะแสดงความเป็นอัจฉริยะออกมา หรือแม้จะแสดงออกมาได้บ้าง แต่ก็ไม่อาจแสดงออกได้เต็มที่ ตัวอย่างเด็กยอดอัจฉริยะ ยูยองมินเป็นเด็กอัจฉริยะชาวเกาหลีเหนือ ได้จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ฉบับวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เด็กอัจฉริยะผู้นี้คือเด็กชายยูยองมิน ชาวเกาหลีเหนือ ครอบครัวของหนูน้อยคนนี้เป็นกรรมชน อยู่หมู่บ้าน ชังชอน เมืองวันซาน อันเป็นเมืองท่าและศูนย์กลางการพักผ่อนและตากอากาศของจังหวัดกังวอน บ้านที่อยู่ชองมินกับพ่อแม่อยู่นั้น แม้ไม่ได้อยู่ในตัวเมือง แต่ก็เห็นทัศนียภาพเมืองวอนซานชัดเจน ยูยองมินลืมตามามองดูโลกคอมมิวนิสต์และสังคมที่ทุกอย่างถูกปิดกั้นอย่างเกาหลีเหนือ แต่สังคมและลัทธิการเมืองไม่อาจห้ามสมองเธอได้ แววฉลาดฉายออกมาในขณะที่ยูยองมินอายุไม่กี่มากน้อย จนกระทั่ง นายยูดองซอนผู้เป็นบิดาวัย สามสิบเจ็ด ปี และนางโซบองซอนมารดาอายุ สามสิบสาม ปี ก็พลอยได้รับการกล่าวขวัญสรรเสริญถึงอยู่เสมอ ที่ได้ลูกอภิชาติบุตร ความน่ารักน่าเอ็นดูทำให้เจ้าหนูได้รับของขวัญหลายอย่างในวันเกิดครบรอบปีแรก เมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แล้ววัยขวบเศษเพื่อนบ้านใกล้เคียงก็รู้ว่าพวกเขามองคนไม่ผิด เพราะชื่อเสียงอัจฉริยภาพของเด็กชายยูชองมินกระชอนทั่วไป ไม่เฉพาะเขตอำเภอละแวกบ้านเท่านั้น หากกระจายไปทั่วประเทศ เมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อายุไม่ครบขวบอยู่สองวัน หลังจากรับประทานอาหารค่ำแล้ว ทั้งครอบครัวพ่อแม่ลูก ก็พักผ่อนเล่นหัวกันตามปกติ ทันใดนั้นเจ้าหนูน้อยก็ใช้มือน้อยๆเกาะไหล่บิดา แล้วท่องบทอาขยานที่ได้ยินพี่สาวอ่าน และท่องจากหนังสือเรียนเป็นประจำ ไม่ใช่ท่องได้สองหรือสามประโยคเท่านั้น หากท่องได้ถึงสี่สิบวรรคอย่างแม่นยำ ซึ่งเด็กวัยแค่ไม่ครบขวบดีอย่างนั้นทั่วๆไปแล้ว อย่าว่าแต่ท่องบทอาขยานเลย แม้แต่พูดเป็นประโยคเรียกชื่อพ่อแม่ก็ยาก พออายุได้สองขวบ ผู้ปกครองก็พาเด็กชายยูยองมิน ไปฝากเข้าโรงเรียนอนุบาลชางซอน พอได้เรียนเพิ่มเติมเข้าเท่านั้น เจ้าหนูน้อยคนนี้ก็เรียนเร็ว ราวกับว่าสมองติดเครื่องคอมพิวเตอร์ คือหลังจากเรียนอนุบาลแค่สองอาทิตย์ เจ้าหนูก็เรียนหลักสูตรชั้นประถมปีที่หนึ่ง แล้วก็เรียนหลักสูตรชั้นประถมปีที่สองภายในหนึ่งเดือน ประถมปีที่สามภายในสี่สิบวัน และต่อมาอีกสี่สิบวันก็จบชั้นประถมปีที่สี่ สรุปแล้วภายในสี่เดือนห้าวัน หนูน้อยมหัศจรรย์สอบผ่านหลักสูตรชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ รับประกาศนียบัตรชั้นประถม เมื่ออายุได้สี่ขวบ จากนั้นก็เข้าเรียนต่อในชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นหลักสูตรสองปีผ่านไปด้วยดี แล้วเข้าเรียนต่อในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายอีกสองปี จึงสำเร็จชั้นมัธยมปลายเมื่ออายุแค่ห้าขวบย่างเข้าหกขวบเท่านั้น หากมีใครพูดว่าเด็กอายุหกขวบสามารถทำคณิตศาสตร์ระดับมหาวิทยาลัยได้คล่องแคล่ว โดยทั่วไปจะไม่มีใครเชื่อ แต่สำหรับเด็กชายยูยองมินผู้นี้ตอนอายุห้าขวบเท่านั้นแกทำได้จริงๆ แกสามารถพูดภาษาต่างประเทศอีกสี่ภาษา แม้ไม่ถึงกับเก่งคล่องเปี้ย ก็จัดเข้าขั้นเรียนรู้ได้เร็วมาก เนื่องจากสิ่งแวดล้อมภาษาต่างประเทศไม่อำนวยเอาเลย แต่ก็ยังสามารถพูดได้ถึงห้าภาษา นับว่าอัจฉริยะอัศจรรย์กว่าเด็กอื่นเอามากทีเดียว ความอัจฉริยะพิเศษสุดที่ธรรมชาติได้บันดาลให้เจ้าหนูน้อยยูยองมิน ลือลั่นไปทั่ว ทำให้ดึงดูดความสนใจเหล่านักวิชาการนักศึกษาและบรรดาปัญญาชนชาวโสมแดงยิ่งนัก ทั้งศาสตราจารย์และนักวิชาการระดับด็อกเตอร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสาขาวิชาคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ ให้ความสนใจเป็นพิเศษ วันหนึ่งในเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ศาสตราจารย์คนหนึ่งของมหาวิทยาลัยการประมงของเมืองวันซาน ก็ไปเยี่ยมถึงโรงเรียนที่เด็กชายยูยองมินกำลังเรียนอยู่ เพื่อทดสอบความสามารถที่แท้จริง ท่านศาสตราจารย์ส่งปากกาหมึกซึมใส่ในมือเจ้าหนูน้อยมหัศจรรย์ พร้อมกับกระดาษแผ่นหนึ่ง แล้วการทดลองภูมิก็เกิดขึ้นโดยไม่รอช้า ศาสตราจารย์ตั้งโจทย์คณิตศาสตร์ขึ้นว่า ฟังนะ พระเอกของชาวเกาหลี ล้อจักรยานล้อหนึ่ง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบเจ็ด เซนติเมตร จะต้องเคลื่อนที่หมุนไปกี่รอบบนเส้นทางยาว สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบห้า เมตร หนูน้อยฟังโจทย์ไปพรางมือขวาถือปากกาส่วนมือซ้ายเล่นของเล่นไปพรางตามประสาเด็ก แต่ทั้งที่มือเล่นของเล่นมือขวาทำโจทย์คณิตศาสตร์ภายในสองสามนาทีเท่านั้น หนูน้อยก็ทำเรียบร้อย แล้ววางปากกาลงยิ้มกริ่มเหมือนจะบอกว่า ช่างหมูเหลือเกินเลขข้อนี้ ศาสตราจารย์ท่านนั้นขยับตัวเข้ามาหาเจ้าหนู แล้วกอดอย่างชื่นชม ก่อนทดสอบคณิตศาสตร์อีกหลายข้อจนพอใจ ไม่ใช่เพียงแต่คณิตศาสตร์ ภาษาศาสตร์และฟิสิกส์เท่านั้น เจ้าหนูน้อยมีความเชี่ยวชาญชำนาญแม้แต่วิชาวิทยาศาสตร์ และวรรณกรรม ก็ไม่ย่อยเลย ดังเช่นกลอนบทหนึ่งซึ่งยุงยอมิน สามารถประพันธ์ขึ้นโดยทันที ซึ่งได้ถอดความเป็นภาษาไทยว่า กรุงเปียงยางสวยสดใสฉันใด คงเพราะคิมอีชัง จอมพไทยสถิตอยู่ ตัวข้าใคร่คราใครไปพิสดู งามไม่งามคงรู้เมื่อโตวัย เด็กชายปืนสามงามยอดเด็กอัจฉริยะชาวระนอง ครูพาเด็กอัจฉริยะวัยหกขวบนักเรียนชั้นอนุบาลสองที่จังหวัดระนอง เข้าพบด็อกเตอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเด็ก จากมสวประสานมิตร ทดสอบความสามารถถึงกับตะลึงในความเก่งกาจ สามารถอ่านภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วถูกต้องแม่นยำเผยเด็กชายที่มีพรสวรรค์อยากให้รัฐบาลยื่นมือช่วยดูแล เพราะว่าฐานะยากจน มิเช่นนั้นอาจจะเป็นเด็กมีปัญหา ในขณะที่ครูหวั่นใจว่าหากจบชั้นอนุบาลขึ้นป หนึ่ง จะหาครูสอนยาก เพราะเชื่อว่าเด็กจะต้องมีปัญญาและความรู้มากกว่าครู กรณีเด็กชายอนุวัฒน์หรือน้องปืนสามงาม วัยหกขวบนักเรียนชั้นอนุบาลสองโรงเรียนเทศบาลเขานิเวศ อำเภอเมืองระนอง มีความเป็นอัจฉริยะสามารถอ่านภาษาอังกฤษและภาษาไทยได้อย่างแตกฉาน และคล่องแคล่ว ทั้งยังถูกอักขระจนสร้างความฮือฮาและประหลาดใจให้แก่ผู้คนทั่วไปนั้น มีรายงานว่า เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ สิบเจ็ด ที่ศูนย์อัจฉริยภาพเด็ก สภากาชาดไทย นายปฐมสุทธินนท์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล บ้านเขานิเวศ อำเภอเมืองระนอง ได้นำเด็กชายอนุวัฒน์หรือน้องปืน เข้าพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุศนี อนุรุตวงศ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเด็ก จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ประสานมิตร เพื่อทดสอบความสามารถพิเศษ โดยผู้ช่วยดอกเตอร์อุศนีได้ให้น้องปืนทดลอง ด้านภาษาอังกฤษ ให้อ่านหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษ เช่น คำพาดหัวของหนังสือพิมพ์เนชั่นว่า Performing for His Majesty หรือหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ว่า บี ยี่สิบแปด บี เอ็น ทู Rejuvenate Deep South ปรากฏว่าน้องปืนสามารถอ่านได้อย่างคล่องแคล่ว ไม่ติดขัด รวมทั้งหนังสืออ่านเล่นที่เป็นภาษาอังกฤษด้วย ขณะเดียวกันก็ได้ทดสอบโดยการเปิดวิดีโอภาษาอังกฤษและหนังฝรั่ง ที่มีแถบวิ่งด้านล่างเป็นคำอังกฤษตัวเล็กๆ ซึ่งน้องปืนก็สามารถอ่านได้อย่างสบาย รวมทั้งอ่านภาษาอังกฤษที่ติดตามผนังตึก หรือตามสถานที่ต่างๆ ตลอดจนป้ายฉลากต่างๆที่ติดมาตามสินค้า ต่อมาได้นำเกมส์อักษรไขว้ ซึ่ง นำคำภาษาอังกฤษมาต่อเรียงให้อ่าน ก็ปรากฏว่าน้องปืน สามารถอ่านได้อย่างถูกต้อง จนสร้างความประหลาดใจให้แก่ผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก จากนั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุศนี ได้ให้ทดสอบอ่านภาษาไทย ทั้งคำง่ายๆและยากๆ ที่มีประโยคยาวๆติดกัน ก็ปรากฏว่าน้องปืน อ่านออกเสียงได้อย่างถูกต้องและชัดเจน นอกจากนี้น้องปืนยังสามารถใช้คำพูดที่แตกต่างจากเด็กทั่วไป เช่น ชี้ไปนอกอาคารและพูดว่า พื้นที่บริเวณนี้ควรมีสีเขียวมากๆ จะได้เป็นปอดสำหรับหายใจ หรืออาจารย์กับผู้ช่วยที่เรามาเจอกันในวันนี้ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ หรือคอมพิวเตอร์ถ้าเสียใช้ไม่ได้ ก็ให้แก้ไขโดยดูจากระบบโครงสร้างเป็นต้น ซึ่งคำเหล่านี้เป็นคำที่เด็กอายุวัยหกขวบธรรมดาทั่วไปเขาไม่พูดกัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุศนีกล่าวว่า น้องปืนเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ โดยเฉพาะด้านภาษาอังกฤษนั้น อ่านได้อย่างคล่องแคล่วออกเสียงได้ชัดเจนและถูกต้อง เก่งกว่าเด็กมัธยมหลายเท่า เด็กมัธยมยังสู้ไม่ได้ เด็กที่มีพรสวรรค์แบบนี้สาเหตุมาจากสองอย่างคือ จากยีนพ่อแม่กับเส้นใยสมอง มีมากต่างจากเด็กอื่นๆกรณีน้องปืนน่าจะมาจากการมีเส้นใยสมองที่มีประสิทธิภาพ แต่ที่น่าประหลาดใจคือสภาพแวดล้อมที่น้องปืนอยู่ ก็ไม่ได้มีแรงจูงใจขนาดที่ทำให้น้องปืนอ่านภาษาอังกฤษคำยากๆได้ ดูจากพื้นฐานเด็กอายุหกขวบ ยังไม่สามารถอ่านหนังสือได้ขนาดนี้ ครูก็สอนไม่ได้ แต่อ่านได้ดีมีพัฒนาการเร็วมาก ถ้าเปรียบธรรมดารถแข่งทั้งหลายก็เปรียบเหมือนฟอร์มูล่าวัน จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เด็กชายพฤกษ์จารุพงษ์โสพล ยอดเด็กอัจฉริยะชาวภูเก็ต พบหนูน้อยยอดอัจฉริยะอีกรายวัยเพียงหกขวบแปดเดือนชาวภูเก็ต มีความสามารถบวกลบคูณหารอ่านเขียนและพูดได้ถึงห้าภาษา ถูกต้องตามสำเนียงและอักขระของภาษา พ่อแม่เผยว่าหนูน้อยเริ่มสนใจเรื่องภาษาตั้งแต่อายุสามขวบ และหัดอ่านหัดพูดได้คล่องทำให้พ่อแม่หวั่นใจว่าลูกเก่งมากจะหาที่เรียนไม่ได้ หลังจากเด็กชายอนุวัฒน์หรือน้องปืนสามง่ามวัยหกขวบนักเรียนชั้นอนุบาลสองโรงเรียนเทศบาลเขานิเวศ อำเภอเมืองระนอง มีความเป็นอัจฉริยะ อ่านภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว สร้างความประหลาดใจให้แก่ผู้คนทั่วไป ล่าสุดพบเด็กชายพฤกษ์จารุพงษ์โสพล อายุหกขวบแปดเดือน หนูน้อยชาวภูเก็ต มีความสามารถบวกลบคูณหารอ่านเขียนและพูดได้ถึงห้าภาษา อย่างถูกต้องตามสำเนียงและอักขระของภาษานั้นๆได้อย่างดี ผู้สื่อข่าวจึงไปพิสูจน์ความจริงที่ห้องสามเจ็ดเจ็ดชั้นสามโรงแรม เอส ซี Park ถนนประเสริฐมนูกิจ โดยพบนายวิรัตและนางพรพันธ์จารุพงษ์โสพล อาชีพขายประกันและประกอบธุรกิจส่วนตัว พ่อแม่ของเด็กอัจฉริยะ พาน้องพลึกเด็กยอดฉลาดและอ่อนโยนน่ารักเรียบร้อย มาพักรอการตรวจสอบ ไอ คิว จากนั้นผู้สื่อข่าวได้ทดสอบความเป็นอัจฉริยะของน้องพฤกษ์โดยนำหนังสือนวนิยายภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า Heart of Shadow ให้น้องพฤกษ์ทดลองอ่าน ปรากฏว่าเพียงแค่หน้าแรกของหนังสือก็สร้างความประหลาดใจให้แก่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ เนื่องจากน้องพลึกสามารถอ่านข้อความภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว ชัดถ้อยชัดคำ เหมือนกับผ่านการเรียนภาษาอังกฤษมาเป็นอย่างดี จากนั้นผู้สื่อข่าวได้ทดสอบการพูดภาษาอังกฤษโดยโต้ตอบ ปรากฏว่าเด็กอัจฉริยะรายนี้ สามารถพูดจาโต้ตอบได้ทุกประโยคเช่นกัน ที่สำคัญสามารถแปลภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้องไม่น่าเชื่อ นอกจากนี้น้องพลึกยังแสดงความเป็นอัจฉริยะด้วยการพูดและเขียนข้อความภาษาญี่ปุ่น เกาหลี และจีน ให้ผู้สื่อข่าวผู้ต้องการทดสอบได้ดูอย่างอัศจรรย์ใจ นางพรพันธ์มารดาน้องพลึกกล่าวว่า น้องพลึกเริ่มมีความสนใจด้านภาษาเมื่ออายุได้เพียงสามขวบ ในตอนแรกก็ได้ยินเสียงน้องพลึกพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วเหมือนเด็กฝรั่ง รู้สึกตกใจและแปลกใจเป็นอย่างมาก แต่ยังไม่แน่ใจนัก กระทั่งผ่านการทดสอบอีกหลายครั้ง จึงแน่ใจว่าน้องพฤกษ์สามารถพูดภาษาอังกฤษได้จริง ยิ่งนานวัน ความสามารถของน้องพลึกเริ่มปรากฏให้เห็นเด่นชัดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการชอบอ่านหนังสือภาษาอังกฤษ ญี่ปุ่น จึงเรียนหนังสือตามระดับชั้นเหมือนเด็กทั่วไปไม่ได้ ตนจึงต้องย้ายน้องพลึกมาเรียนในหลักสูตรโฮมสคูลโดยเฉพาะ ปัจจุบันน้องพลึกเรียนเทียบเท่ากับนักเรียนในชั้นป สอง แต่บางวิชาเทียบเท่าป สาม แล้วนอกจากนี้ยังได้สมัครเรียนทางอินเทอร์เน็ตของสหรัฐอเมริกา เล่นคอมพิวเตอร์โปรแกรมต่างๆด้วยตนเอง ทั้งยังสามารถแปลเพลงไทยเป็นอังกฤษ ไทยเป็นญี่ปุ่น อังกฤษเป็นญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเป็นอังกฤษได้อย่างสดๆ ทันทีทันใดเป็นที่อัศจรรย์ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ตนพูดภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดี แต่ก็ไม่สามารถที่จะสอนให้น้องพลึกพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆได้ดี อย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ด้านนายวิรัตกล่าวเสริมว่า นอกจากภาษาอังกฤษแล้ว น้องพฤกษ์ยังสามารถเล่นดนตรีประเภทเปียโนและทรัมเป็ตได้เป็นอย่างดี บางครั้งอารมณ์ดีๆ ก็จะพากย์เสียงตอบโต้ ระหว่างเสียงผู้ชายกับผู้หญิงจากหนังสือให้พ่อแม่ฟัง อย่างฉะฉานอีกด้วย ขอบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความต้องการอยากเรียนรู้ของตัวน้องพลึกเอง พ่อแม่ไม่เคยที่จะจับยัดสิ่งเหล่านี้เข้าไปในสมองเด็ก ทุกวันนี้วิตกเหมือนกัน เพราะเกรงว่าจะหาที่เรียนในประเทศไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องส่งไปเรียนเมืองนอก ที่สำคัญกลัวไปแล้วไปเลยไม่กลับมาประเทศไทยอีก การที่ตนพาน้องพฤกมาที่กรุงเทพก็เพราะต้องการตรวจสอบ ไอ คิว ของน้องพฤก สำหรับตัวอักษรญี่ปุ่นที่น้องพฤกเขียนลงบนกระดาษ ผู้สื่อข่าวได้นำไปที่โรงเรียนสอนภาษาสมาคมนักเรียนเก่า แจแปนนิปปอน แปลข้อความให้ ก็พบว่าเป็นข้อความที่น้องพฤกเขียนนั้นเป็นข้อความทับศัพท์อย่างเช่นกาแฟ ช้อนเรือแคนูล็อกเก็ตห้อยคอเป็นต้น เด็กชายลูเซียตัน หนูน้อยผู้นี้เป็นชาวบราซิล อันเป็นประเทศที่อยู่ในทวีปอเมริกาใต้พ่อแม่มีฐานะดีมีความรู้ดี พออายุได้สองขวบอ่านและเขียนหนังสือได้เองอายุสี่ขวบแต่งหนังสือเรื่อง เชื้อโรคในท่อประปา พิมพ์เป็นเล่มแรก หนังสือพิมพ์ Daily Times วันที่สามสิบสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เด็กหญิงเจียบาเซต แม่หนูน้อยผู้นี้เป็นชาวเมืองแชมเปี้ยนรัฐ โอไฮโอ ประเทศสหรัฐอเมริกาอายุสามเดือนเริ่มพูดอายุหกเดือนพูดได้ อายุเจ็ดเดือนเดินได้ และเริ่มเรียนหนังสือเมื่ออายุแปดเดือนอ่านออกเขียนได้ อายุสองขวบกำลังอ่าน เอนไซโคลพีเดีย ทั้งสามารถพูดได้คล่องถึงสองภาษาอย่างฉะฉาน ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาเซอร์เบีย นี้จากหนังสือพิมพ์ Daily News วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เด็กชายดำเนินคงคดี เจ้าหนูน้อยอัจฉริยะผู้นี้เป็นเด็กไทย บุตรของนายสยามนางเพกเฮียงอยู่บ้านเอราวัณตำบลผาอินแปลงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย อายุห้าขวบ อ่านหนังสือไม่ออกแต่สามารถบวกลบเลขในใจได้ทุกหลัก โดยรวดเร็วกว่าครูใหญ่ที่โรงเรียนนั้น จึงเป็นที่ฮือฮาเลื่องลือกันมาก นี่ก็จากหนังสือพิมพ์แนวหน้าวันที่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ต่อไปเด็กหญิงชนิดาศรีเกษมหนูน้อยผู้นี้เป็นบุตรสาวของนายวันชัยกับนางนพพรศรีเกษม อยู่บ้านเลขที่สี่สิบเจ็ดหมู่สองแขวงคลองขวางภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร อายุสิบสองปีกำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมปีที่หนึ่ง แต่สามารถเรียนระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และได้คะแนนระดับชั้นยอดเยี่ยมจากมหาวิทยาลัยนั้นด้วย ดร.วิจิตร ศรีสะอ้าน อธิการบดีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช กล่าวว่าเป็นเด็กสมองดีเป็นเยี่ยม มีผู้ใหญ่อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี เรียนชุดวิชาเดียวกันกับเด็กหญิงชนิดานี้ก็ยังไม่สามารถสอบผ่านเหมือนแม่หนูน้อยอัจฉริยะคนนี้ จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันที่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เด็กชายจริงๆ เจ้าหนูน้อยผู้นี้เป็นชาวเมืองวูฮั่น ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ บิดาเป็นนักค้นคว้าทางการพัฒนากรรมพันธุ์วิทยา ส่วนมารดาเป็นแม่ศรีเรือนคนธรรมดาสามัญทั่วไป เมื่ออายุได้หนึ่งขวบ เพิ่งสอนเดินสามารถพูดภาษาอังกฤษได้เก่งเท่ากับคนจบมหาวิทยาลัย มีความสามารถรู้ส่วนสัตว์รูปทรงทางคณิตศาสตร์ได้ดียิ่งกว่าผู้ใหญ่ อายุสองขวบ มีความเชี่ยวชาญ ความสามารถพิเศษทางด้านคณิตศาสตร์ การคำนวณอย่างหาตัวจับได้ยาก อายุสี่ขวบ สามารถท่องจำโครงภาษาจีนโบราณนับร้อยร้อยโครงได้ สามารถรู้วิชาคำนวณชั้นสูง ดังนั้น มหาวิทยาลัยวูฮัน จึงมีมติรับเข้าเรียนในระดับปริญญาตรี สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี นี่ก็จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด